หนึ่งเหตุผลที่คุณต้องออกมาทำออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะหลายๆคนมีคำถามว่า เฮ้ยทำไมใครๆก็ออกมาทำออนไลน์ ออนไลน์มันดียังไง ออนไลน์เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือเปล่า วันนี้นะคะโค้ชยูริมีหนึ่งเหตุผลสำคัญที่คุณต้องออกมาทำออนไลน์ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ โลกมันเปลี่ยนไปนะ คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเหตุการณ์ล็อกดาวน์มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งไหม หรือมันจะมีโรคระบาด หรือมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถยังมีชีวิตยังหารายได้ได้ นั่นก็คือการที่เอาตัวเองออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะโค้ชมีหนึ่งเคสนะคะที่เป็นคนธรรมดา low tech เรียกได้ว่า low technology เลยนะ แล้วสิ่งที่เขาทำอะค่ะก็คือการขายออฟไลน์เป็นหลักนะ ไม่ใช่ธุรกิจใหญ่โตด้วย แต่มันคือธุรกิจขายหมูปิ้งตามรถเข็นนะ คุณคิดดูสิว่าคนขายหมูปิ้งอ่ะจะออกมาทำออนไลน์ได้ยังไงใช่ไหมคะ แต่เคสนี้นะเป็นเคสที่โค้ชบอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เพราะว่าขายหมูปิ้งทางออนไลน์มันเปลี่ยนชีวิตเธอจากเดิมนะที่สร้างรายได้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วกำไรเนี่ยเป็นหลักแสนต่อเดือนนะ แต่ตอนนี้ค่ะที่เธอพาตัวเองมาอยู่บนโลกออนไลน์ ใช้เวลาเพียงแค่สองเดือน เธอสามารถสร้างรายได้เป็นล้านภายในสองเดือนค่ะ วันนี้นะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังมีข้ออ้างกำลังมีข้อสงสัยนะ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยทำออนไลน์อ่ะมันไม่ได้เงินจริงหรอกโค้ชอยากให้ดูเคสของเจพินไว้ที่โค้ชเอาเจพินออกมามาบอกทุกคน เพราะว่าโค้ชอยากให้เห็นว่าเนี่ยคืออาชีพที่ง่ายที่สุดนะ เป็นอาชีพที่คุณไม่ต้องมีความเชี่ยวชาญ คุณไม่ต้องมีความชำนาญเลย แต่เจพินแค่พาตัวเองอะค่ะจากโลกออฟไลน์นะ จากที่เข็นขายหมูปิ้งอยู่หน้าโรงเรียน พาตัวเองอะค่ะ ออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ แล้วก็เป็นเจพินแค่ออกมาไลฟ์ให้คนเห็นว่าตัวเองอะมีอะไรดี หมูของเจ๊อะอร่อยแค่ไหน แล้วมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเจ๊ไปยังไงได้บ้าง แค่นี้ค่ะ เจ๊พินสามารถสร้างรายได้หลักล้านนะ ภายในระยะเวลาสั้นๆ แล้วที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือเจ๊พินนะสามารถช่วยครอบครัวอื่นๆ คนอื่นๆ ให้เขาสามารถมีธุรกิจ ให้เขาสามารถมีรายได้นะ ในช่วงเวลาหลังวิกฤตแบบนี้ได้ ถ้าวันนี้คุณยังเป็นคนหนึ่งที่ยังลังเลที่จะเอาตัวเองมาอยู่บนโลกออนไลน์ ดูเจ๊พินไว้เป็นตัวอย่างค่ะ วันนี้โค้ชหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ได้ดูนะคะ วันนี้โค้ชยูริไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย